ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอท่าม่วง หรือ สกร.ระดับอำเภอท่าม่วง เป็นสถานศึกษาในสังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดกาญจนบุรี กรมส่งเสริมการเรียนรู้ กระทรวงศึกษาธิการ ปัจจุบันมีผอ.พนาวันบุญจีน เป็นผู้อำนวยการสถานศึกษา จากที่สำนักงานกศน.ได้ยกฐานะขึ้นเป็นกรมส่งเสริมการเรียนรู้ ตามพระราชบัญญัติส่งเสริมการเรียนรู้ พุทธศักราช 2566 นั้น สกร.ระดับอำเภอท่าม่วง ได้นำนโยบายสู่การปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรม มุ่งเน้นการดำเนินงานตามภารกิจของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ ด้านการจัดส่งเสริม และสนับสนุนการเรียนรู้ 3 รูปแบบ คือ การเรียนรู้ตลอดชีวิต การเรียนรู้เพื่อการพัฒนาตนเอง และการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ รวมไปถึงนโยบายเรียนดีมีความสุขของกระทรวงศึกษาธิการ โดยมีศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลทั้ง 13 แห่ง เป็นกลไกในการขับเคลื่อน ในปีงบประมาณ 2567 สกร.ระดับอำเภอท่าม่วง ได้นำผลงานที่ประสบความสำเร็จและเป็นแบบอย่างได้มาเป็น Best Practice นั่นคือผลการดำเนินงานด้านการเรียนรู้เพื่อการพัฒนาตนเองของกลุ่มอาชีพ ผลิตภัณฑ์จักสานจากเส้นกระดาษ สกร.ระดับตำบลท่าตะคร้อ กลุ่มอาชีพผลิตภัณฑ์จักสานจากเส้นกระดาษนี้ เกิดขึ้นจากการสร้างนวัตกรรมของสกร.ระดับตำบลท่าตะคร้อ ซึ่งเป็นการพัฒนาต่อยอด นวัตกรรมจากขยะไปสู่การสร้างอาชีพ สร้างรายได้ เมื่อตั้งกลุ่มแล้ว การพัฒนากลุ่มอาชีพให้ก้าวไปสู่ความยั่งยืน จึงเป็นเป้าหมายสำคัญเพื่อให้เกิดความยั่งยืน สกร.ระดับอำเภอท่าม่วง ได้จัดทำแผนพัฒนาอย่างเป็นระบบ จัดทำหลักสูตรอาชีพที่สอดคล้องกับบริบทชุมชน และยุคสมัยที่เปลี่ยนไป เพื่อนำไปใช้อย่างมีประสิทธิภาพ มีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้เพื่อการพัฒนาตนเอง และพัฒนาอาชีพที่หลากหลาย ตรงตามความต้องการหรือความถนัดของผู้เรียน ทั้งยังสามารถเรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลา โดยมีครูสกร.ระดับตำบลเป็นที่ปรึกษาแนะแนว และกระตุ้นให้ผู้เรียนเกิดความใฝ่รู้ใฝ่เรียนอย่างต่อเนื่อง เมื่อการพัฒนาก้าวไปสู่ความสำเร็จ ผลที่ได้คือประโยชน์ร่วมกันของทุกฝ่าย ดังนี้ ประโยชน์ต่อผู้เรียนผู้รับบริการ หรือสมาชิกกลุ่มอาชีพ 1. ได้รับการเรียนรู้ที่สามารถพัฒนาตนเอง พัฒนาอาชีพ นำไปสู่การพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น 2. ได้รับการพัฒนาจากผู้เรียนอาชีพ ยกระดับขึ้นไปสู่การเป็นวิทยากร 3. เกิดความภาคภูมิใจและเห็นคุณค่าของตนเอง ประโยชน์ต่อชุมชน 1. ชุมชนมีแบบอย่างการพัฒนาตนเอง การสร้างอาชีพ สร้างรายได้ที่ประสบผลสำเร็จ 2. มีแหล่งเรียนรู้ด้านการพัฒนาตนเอง และด้านอาชีพที่มีคุณภาพในชุมชน ประโยชน์ต่อสถานศึกษาและองค์กร 1. ได้รับการยอมรับยกย่องให้เป็นแบบอย่างการดำเนินงานที่ประสบผลสำเร็จ 2. เป็นแหล่งเรียนรู้ด้านการพัฒนาตนเองและด้านอาชีพที่มีคุณภาพให้กับสังคม 3. บุคลากรทุกคนเกิดความภาคภูมิใจ รางวัลแห่งความสำเร็จ 1. รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งระดับประเทศ การประกวดกศน.ตำบลต้นแบบ 5D Premium Plus ประจำปี 2566 ของสกร.ระดับตำบลท่าตะคร้อ 2. รางวัลชมเชยระดับประเทศ การประกวดสิ่งประดิษฐ์เพื่อช่วยเสริมคุณภาพชีวิต ด้านการประกอบอาชีพสำหรับผู้สูงวัย ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษา 3. รางวัลชนะเลิศ ผู้บริหารสถานศึกษาดีเด่น การประกวดผลการปฏิบัติงานกศน.ดีเด่น ประเภท ผู้บริหารสถานศึกษาดีเด่น ระดับจังหวัดกาญจนบุรี และกลุ่มชาติจีนถิ่นแม่กลอง ประจำปี 2567 4. รางวัลเชิดชูเกียรติ คนดีศรีการศึกษา ประจำปี 2567 โดยศึกษาธิการจังหวัดกาญจนบุรี 5. รางวัลชนะเลิศการเรียนรู้เพื่อการพัฒนาตนเอง ประจำปี 2567 ของสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดกาญจนบุรี ทั้งหมดนี้จึงเป็นแบบอย่างที่ดีที่ชี้ให้เห็นว่าความสำเร็จเกิดขึ้นได้จากการเรียนรู้และลงมือทำนำไปสู่ความสุขอย่างยั่งยืน